สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ชาคริต สละฉายา พระเอกไม้เลื้อยถาวร อวดรถป้ายแดงที่สร้างเพื่อลูกเมีย ต้องบอกว่าล่าสุด ชาคริต สละฉายา พระเอกไม้เลื้อยถาวร หลังอวดรถป้ายแดงคันใหม่ น้ำพักน้ำแรงที่สร้างเพื่อลูกเมีย เรียกได้ว่าเป็นพระเอกสุดหล่อที่ได้รับฉายาว่าพระเอกไม้เลื้อยสำหรับชาคริตแย้มนาม นักแสดงที่เป็นที่รู้จักกันอย่างมากกับซิทคอมเรื่องเป็นต่อ และมีผลงานภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่องฮีโร่เพชฌฆาตล่าข้ามโลก และต้องบอกว่าหลังจากพระเอกหนุ่มชาคริตแย้มนาม ที่มีภรรยาสาวสวย แอนภัทธิลา หลังให้กำเนิดลูกชายน้องโพไปนั้น และต้องบอกเลยว่าตั้งแต่มีลูกมาชาคริตแย้มนาม ก็ได้สลัดคราบเจ้าชู้ไปอย่างถาวร เพราะเจ้าตัวออกอาการเห่อลูกชายหนักมาก ต้องบอกว่าล่าสุด ชาคริต สละฉายา พระเอกไม้เลื้อยถาวร หลังอวดรถป้ายแดงคันใหม่ น้ำพักน้ำแรงที่สร้างเพื่อลูกเมีย โดยงานนี้ชาคริตก็ได้โพสต์ภาพอบอุ่น และระบุข้อความว่า อยากจะโม้ว่าได้ Mitsubishi Xpander Cross มาขับ เลยขับไปลุยสวนจันทร์มาแล้ว เอาจริงๆ ตั้งแต่เดินทางออกจากกรุงเทพถึงจันทบุรีที่นั่งสบายๆเลยนะ ไม่ปวดเมื่อยเลย ข้างในก็กว้างขวาง รองรับได้สูงสุดเจ็ดที่นั่ง ขนาดหยองยังเอาบ้านเข้าไปสร้างได้เป็นหลังเลย อะต่อ แถมยังขนมะพร้าวส่งลงอีก กะว่าจะเอาอีกคันนึงมาขน แต่คุณพระมันขนหมดได้ภายในคันเดียว อยู่ในเมืองก็ขับเท่ อยู่ในสวนก็ขับได้คล่องตัวสบายๆ อึด สมบุกสมบัน ตอบโจทย์ความเป็นรถครอบครัว สายลุย แม้คันนี้มันโดนใจพ่อจริงๆ ครอบครัวไหนอยากมีรถอเนกประสงค์กว้างๆ ใช้งานได้หลากหลาย ขับในเมืองก็ง่าย ขับเที่ยวไกลๆก็สบาย สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นี่เลย ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที นิว ออนไลน์ และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ